อันดับที่ ห้า พอล นิวแมน Rolex Daytona นักแสดงชื่อดังที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของการแข่งรถ และรักการสะสมนาฬิกาหรู โดยเฉพาะรุ่น Rolex Daytona ซึ่งออกแบบสำหรับนักแข่งรถโดยเฉพาะ กลายเป็นที่รู้จักในชื่อ Paul Newman Daytona เพราะเขาสวมใส่ในชีวิตประจำวัน จนทำให้รุ่นนี้ดังไปทั่วโลก เอกลักษณ์ของ Rolex Daytona รุ่นนี้คือหน้าปัดที่มีเลขโรมัน และสีที่ตัดกันอย่างลงตัว ที่ทำให้มองเห็นเวลาได้ง่ายระหว่างแข่งรถ ความพิเศษของ Paul Newman Daytona รุ่นที่เขาสวมใส่นั้นมีคุณสมบัติพิเศษ หน้าปัดสีขาว และเลขตัวขอบนอกที่เป็นสีดำ รุ่นนี้ผลิตจำนวนจำกัดและไม่เหมือนใคร นาฬิการุ่นนี้เคยถูกครอบครองโดยพอล นิวแมน ซึ่งทำให้มีมูลค่ามหาศาล เนื่องจากมีส่วนเกี่ยวข้องกับดาราฮอลลีวูดชื่อดัง กลไกสุดคลาสสิกเป็นนาฬิกาโครโนกราฟที่มีฟังก์ชันจับเวลา และมีความทนทานสูงสำหรับนักแข่งรถ Rolex Daytona Paul Newman รุ่นปกติ ราคาอยู่ที่ประมาณ หกถึงยี่สิบ ล้านบาท ในช่วงปี สองพันสิบเจ็ด Rolex Daytona ของ Paul Newman ที่มีลายเซ็น ราคาสูงมากถูกประมูลไปในราคา หกร้อยสี่สิบหก ล้านบาท ซึ่งเป็นการประมูลนาฬิกาที่มีมูลค่าสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ในยุคนั้น อันดับที่ สี่ Jacob and Company Billionaire Watch Jacob and Company เป็นแบรนด์นาฬิกาหรูที่ก่อตั้งโดยเจคอบ อาราโบ ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องการออกแบบนาฬิกาหรูและโดดเด่น Billionaire Watch เพื่อสะท้อนความมั่งคั่งระดับสุดยอด และเป็นสัญลักษณ์ของความหรูหราเหนือชั้น นาฬิการุ่นนี้เปิดตัวในปี สองพันสิบห้า โดยได้แรงบันดาลใจจากโลกแห่งมหาเศรษฐี billionaire ที่ต้องการนาฬิกาที่ไม่ใช่แค่เรื่องของบอกเวลาอย่างเดียว แต่เป็นเครื่องหมายแห่งอำนาจและสถานะ ความพิเศษของ Jacob and Company Billionaire Watch ประดับเพชรทั้งเรือน สามร้อยสิบสาม เม็ด ใช้เพชร Emerald Cut น้ำหนักรวม สองร้อยหกสิบ กะรัต เพชรแต่ละเม็ดถูกคัดสรรอย่างพิถีพิถัน และมีขนาดใหญ่ ใช้กลไก skeleton tourbillon แบบเปิดเผย สามารถมองเห็นการทำงานของกลไกภายใน สำรองพลังงานได้สูงสุด เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ตัวเรือนทำจากทองคำขาว สิบแปด เค โครงสร้างสุดแข็งแกร่งรองรับเพชรขนาดใหญ่ได้อย่างลงตัว มีเวอร์ชั่นพิเศษเช่น Billionaire สอง และ Billionaire Timeless Treasure ซึ่งใช้เพชรสีเหลืองและหายากมากขึ้น Jacob and Company Billionaire Watch รุ่นปกติราคาเริ่มต้น ห้าร้อยเก้าสิบ ล้านบาท รุ่นพิเศษที่ใช้สีหายาก ราคาประเมินอาจจะสูงถึง สองพัน ล้านบาทขึ้นไป อันดับที่ สาม Breguet Grande Complication Marie Antoinette นาฬิการุ่นนี้ได้รับแรงบันดาลใจจากมารีแอนโทเนต พระราชินีแห่งประเทศฝรั่งเศส ซึ่งเป็นที่รู้จักจากความรักในด้านความหรูหราและงานศิลปะ นาฬิกาเรือนนี้ถูกสั่งทำโดยบุคคลลึกลับ เชื่อกันว่าเป็นคนรักลับๆของมารีแอนโทเนต ในช่วงปี หนึ่งเจ็ เจ็ดแปดสาม และตั้งเงื่อนไขว่าต้องรวบรวมฟังก์ชันนาฬิกาที่ซับซ้อนที่สุดในยุคนั้นทั้งหมดเข้าไว้ด้วยกัน นาฬิกานี้เป็นผลงานของอับราฮัม หลุยส์ เบเกส หนึ่งในนักประดิษฐ์นาฬิกาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล ซึ่งออกแบบและสร้างสรรค์มันขึ้นโดยไม่มีการจำกัดต้นทุนหรือเวลา ความพิเศษของรุ่นนี้ใช้เวลากว่า สี่สิบสี่ ปีในการสร้าง เริ่มต้นสร้างในปี หนึ่งเจ็ดแปดสาม และเสร็จสมบูรณ์ในปี หนึ่งแปดสองเจ็ด หลังจากมารีแอนโตเนตถูกประหารไปแล้ว สามสิบสี่ ปี และเบเกสเองก็เสียชีวิตไปแล้วกว่า สี่ ปี เป็นหนึ่งในนาฬิกาพกพาที่ซับซ้อนที่สุดในโลก มีฟังก์ชันปฏิทินถาวร ตีเวลา วัดอุณหภูมิ โครโนกราฟ และเข็มแสดงพลังงานสำรอง ตัวเรือนทำจากทองคำแท้ทั้งเรือน ไม่มีการใช้โลหะอื่น หรือแม้แต่หน้าปัดที่เป็นกระจก ทุกส่วนทำจากทองคำแท้ นาฬิกาต้นฉบับถูกขโมยจากพิพิธภัณฑ์ในเยรูซาเล็มเมื่อปี หนึ่งเก้าแปดสาม และหายสาบสูญไปนานกว่า ยี่สิบ ปี ก่อนจะถูกพบในปี สองพันสิบเจ็ด เบเกส มารีแอนโตเนต หนึ่งหกศูนย์ ต้นฉบับ ประเมินค่าไม่ได้เนื่องจากเป็นของสะสมทางประวัติศาสตร์ ในปี สองพันแปด เบเกสได้สร้างมารีแอนโตเนต หนึ่งหกศูนย์ Reproduction ขึ้นมาใหม่โดยใช้ข้อมูลจากต้นฉบับ ราคาประเมินสูงกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท อันดับที่สอง Patek Philippe Grandmaster Calm หกสามศูนย์ศูนย์ เอ ศูนย์หนึ่งศูนย์ Patek Philippe สร้าง Grandmaster Calm ขึ้นมาเพื่อเฉลิมฉลอง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ปีของแบรนด์ และต้องการสร้างนาฬิกาข้อมือที่ซับซ้อนที่สุดเท่าที่เคยมีมา ซึ่งรุ่นนี้เป็นเวอร์ชั่นพิเศษที่ทำขึ้นมาเพื่อการประมูล Only Watch ปี สองพันสิบเก้า ซึ่งเป็นงานประมูลการกุศลที่จัดขึ้นทุกๆ สอง ปี เป็นรุ่นเดียวในตระกูล Grandmaster Calm ที่ทำจากสแตนเลสสตีล รุ่นปกติทำจากทองคำขาวหรือกุหลาบ ทำให้หายากและเป็นที่ต้องการของนักสะสมทั่วโลก Patek Philippe Grandmaster Calm มีกลไกซับซ้อนถึง ยี่สิบ ฟังก์ชัน ถือเป็นหนึ่งในนาฬิกาข้อมือที่ซับซ้อนที่สุดในโลก หน้าปัดหมุนได้สองด้าน Dual Dial ด้านหนึ่งแสดงถึงเวลาและฟังก์ชันโครโนกราฟ อีกด้านแสดงปฏิทินถาวรและฟังก์ชันพิเศษ Patek Philippe แทบไม่เคยทำ Grand Complication ด้วยสแตนเลสสตีล ทำให้รุ่นนี้หายากและพิเศษกว่ารุ่นอื่นๆ เป็นสถิตินาฬิกาข้อมือที่แพงที่สุดในโลกปี สองพันสิบเก้า ถูกประมูลไปในงาน Only Watch สองพันสิบเก้า ด้วยราคาที่สูงถึง หนึ่งพัน ล้านบาท ทำลายสถิติ Rolex Daytona Paul Newman และกลายเป็นนาฬิกาข้อมือที่แพงที่สุดในโลกในขณะนั้น หรือแพงกว่านั้นหากถูกนำมาประมูลใหม่อีกครั้ง อันดับที่หนึ่ง Graff Diamond Hallucination เป็นผลงานสุดอลังการจากแบรนด์เครื่องประดับของโลก Graff Diamond ซึ่งก่อตั้งโดยโรเลน กราฟ จุดเด่นของนาฬิกาเรือนนี้คือการผสมผสานเพชรสีหายากหลากหลายสีเข้าด้วยกัน สร้างเป็นนาฬิกาที่แพงที่สุดในโลก ชื่อ Hallucination หรือภาพหลอน สื่อถึงความงดงามที่เหนือจินตนาการ ราวกับเป็นงานศิลปะที่หลุดออกมาจากโลกแฟนตาซี ความพิเศษใช้เพชรสีหายาก หนึ่งร้อยสิบ กะรัต ตัวเรือนประดับด้วยเพชร Fancy Color Diamond หลากหลายสี เช่น สีชมพู สีฟ้า สีเหลือง สีเขียว สีส้ม สีเทา ทุกเม็ดถูกเจียระไนเป็นทรงที่แตกต่างกันออกไป ตัวเรือนทำจากแพลตินัมงานฝีมือระดับสูง ออกแบบให้ใช้เพชรเรียงตัวได้อย่างสมบูรณ์แบบ ใช้กลไก Swiss Quartz Movement แม้จะเป็นนาฬิกาที่เพชรล้วน แต่ยังใช้งานได้จริง ราคาเปิดตัวในปี สองพันสิบสี่ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาท และยังครองตำแหน่งนาฬิกาข้อมือที่แพงที่สุดในโลกจนถึงทุกวันนี้ และนี่ก็คือ สิบ อันดับนาฬิกาที่มีราคาสูงที่สุดในโลกปี สองพันยี่สิบห้า แต่ละเรือนบ่งบอกถึงความหรูหรา และมีเรื่องราวที่น่าสนใจสุดๆ แล้วคุณล่ะ ถ้าต้องการเลือกสักเรือน คุณอยากได้นาฬิกาเรือนไหนมากที่สุด คอมเมนต์มาคุยได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย